อืมสะเดาด่างนะคะสะเดาด่าง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นคลิปงานบ้านและสวนแฟร์ อี พี ที่สองนะคะ มีครบทุกอย่างไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคล อันนี้ไม้ด่างนะคะ สะเดาสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ บอนสีนะคะ เศรษฐีพันล้าน หนึ่งพัน บาท ใครมีสตุ้งสตังก็จัดไปเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนี่กัญชาใบด่างก็ยังมีเลยนะคะ สุดยอดไปเลยนี่พวกตระกูลแคคตัสไม้อวบน้ำนะคะ สวยๆนี่อันนี้เขาจัดเรียงเป็นถาดๆนะคะ เป็นสี สีเขียว สีแดง สีเทา สวยงาม เป็นหมวดหมู่น่ารักมากเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นไม้น้ำ ไม้บอนไซนะคะ จัดกระถางเล็กๆ อันนี้ก็น่ารักหลายแบบ อันนี้แค่ต้นหญ้าธรรมดานะคะ กับใบบัวบกก็โชว์ได้ คุณนายตื่นสายก็ยังสวยเลยค่ะ
สวยอ่ะ
หรือจะเป็นไม้หอมนะคะ แก้วพวง แก้วแคระ หอมมากเลยค่ะ เดินมาจุดนี้ ต้นนี้ก็อายุหลายปีแล้วนะคะ ขนาดอยู่ในกระถางยังต้นโตขนาดนี้ ถ้าลงดินจะแค่ไหน นี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เจ้านี้ตะบองเพชร
สองต้นร้อยห้าสิบ
มีทุกงานค่ะ ไปงานไหนก็เจอ ของเขาน่ารักนะคะ สวย สามารถจัดขายได้ทุกงานเลยค่ะ
ดินหมดเหรอ ดินหมด
นี่มะลิสวยๆหอมๆ ปลูกไว้งานวันแม่สักต้นไหมคะ นี่มะกอกโอลีฟ ต้นเล็กๆข้างล่างนี่ต้นละหนึ่งพันนะคะ แล้วดูว่าต้นอายุเป็นพันๆปีนี่ต้นใหญ่นี่นะคะ พันปีแล้วนะคะ จะแค่ไหนราคานี่ ไม่อยากจะบอกเลยค่ะ นี่ต้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าอายุเป็นพันปีแล้วนะคะ คุณผู้ชม ใครที่อยากได้คงจะต้องเอาต้นเล็กไปปลูกก่อนค่ะ เพราะต้นใหญ่เขานี่ราคาก็หลายล้านอยู่นะคะ